โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพ
วิญโยหติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติดังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
บาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตัง
เคเมหาราอุเกตโคนาเสนมารัง ตานาหินามาวินาทิตวาบุเรโต ตามเตสตาภวตุเตชยมังคลังคัง มาราติเรกามติโยติตสาปราติ โห รัมปนาลาวะกมาคมจักขยาคัง คาเตสุนันทวิธินาทิตวามุนินโต ตามเตสตาภวตุเตชยมังคลังคัง มาราคิเรคาจวรา
อติมาภภูตัง
ทาวาปิจากวะวะนิวสุรารุลันตัง เมตาสุเสว
วิธินาชิตวามุนินโต
ตามเตสตาภ
ภวตุเตชยมังคลังคัง
โอเคตหาส
มติหาตสุรารุลันตัง
ภาวันติโย
ชนะปะทังคุริมาลวันตัง
เป็นเตติสัง
คาสโนชิตวามุนินโต
ตามเตสตา
ภวตุเตชยมังคลังคัง
อาตวานาคา
ภมุตระปิวหาปิยา
เยจานาโด
สวัจนังชนะกายมาเท
สันเตนะโส
วาวิธินาชิตวามุนินโต
ตามเตสตา
ภวตุเตชยมังคลังคัง
สัจจาวิหายปฏิสาภ
จักวาวะเกตุ
วา
ลาปิโรปิตมนังอติยัตถภูตัง
ปัญญ ปะเรนะ
ปจ
ติโต
จิตวามุรินโท
ตามเตสสะภวตุเตชยมังคลัง ยาโตปนาสมุทธังวิสุทธังมหิติ โมเตนะเทระพุทธเทนะมหาปยันโต เอโตปะเรนะเวทินาทิตวามุรินโท ตามเตสสะภวตุเตชยมังคลัง โลกาหะเปปะพุทธเทนะสุทัง อามังวิโสติปุถิเมติปตาพิธานัง ญาณากเรนะเวทินาทิตวามุรินโท ตามเตสสะภวตุเตชยมังคลังเอตาปิโพธชยมังคลาคา โยวาจโนสิสติเตสระเตวะตังเว เอตวานะเอตเววิธานิสุภาภวานิ โมฆะสุขังอริปเมยะโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโหติตายาสาปปานินังโอเรระวาปารมีสาภาปะโตสังโฆปิพุทธมัง เอเตนะสาสวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชายันโตโพธิยามุเลสากยานังอิวาตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อาปาราสิปปังลังเก ติเสขตาลิโภคะเล อาภิเสเกสามพุทธานัง อาปะปะโตปะโมทะเต สุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตัง สุขาโนสุโมโตจาสุยิทังพรหมจาริสุ อารากินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะรากินัง อารากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะรากินัง อารากินานิตตวาลลภาตาเต อารากิเน
ภวตุสัพพ
มังค ลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโส
เท
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ลาคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติ ภวันตุเต
ครับกุญแจที่หล่นหายและประกาศตั้งแต่วันพระที่แล้วนะครับยังไม่มีใครมารับถ้าหากว่าเป็นของท่านใด ก็ติดต่อได้ตลอดนะครับตอนนี้จะเก็บไว้กับทางด้านหลวงพี่แหลมเพราะจะมีรถ ของรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย2 ดอกแล้วก็บ้าน1 ดอกอยู่ในพวง หนังสีน้ำตาลนะครับเนี่ยเป็นพวงอย่างนี้ครับ และก็หล่นอยู่ในบริเวณวัดนี่เลยครับในบริเวณศาลาการประเรียนเรานี่แหละนะครับแล้วหลวงพี่แหลมมาทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ให้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วหนึ่งวันพระนะครับคือวันพระ8 ค่ำที่ผ่านมาแต่วันนี้ประกาศเป็นครั้งที่2นะครับส่วนเงินที่กวาดตากไปแล้วเก็บได้นั้นตอนนี้เข้าเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับเพราะประชาสัมพันธ์แล้วไม่มีท่านใดมารับนะครับจำนวน500 บาทและเลขก็ออกคูณ5นั่นแหละครับใบ500ผมไปบอก526ตามเลขกันนะแต่ที่จริงแล้วก็ใบ500ครับ ก็ออก05จริงๆด้วย พระครูไม่ให้บอกว่าใบ500ครับกลัวคนจะมาแอบอ้าง <laughs> ก็เลยบอกว่าเป็นแบงค์เฉยๆครับครับขอบคุณมากครับ
ครับเรียนเชิญครับท่านญาติธรรมทุกท่านครับขณะนี้พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับเรียนเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรและตักบาตรครับท่านที่อยู่ข้างหลังเรียนเชิญนะครับ พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับขณะนี้ท่านพี่น้องญาติธรรมท่านก็ได้มาร่วมทำบุญในเช้าวันนี้วันนี้เป็นวันพระใหญ่ วันขึ้น15 ค่ำเดือนอ้ายนะครับ เดือนอ้ายก็ครึ่งหนึ่งแล้วเรียนเชิญนะครับท่านที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่ได้ใส่บาตรเชิญครับ แล้วก็ท่านที่ได้นำเครื่องไทยธรรมมา ก็วางไว้ตรงหน้าท่านก่อนพอกล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็มาประเคนหรือถวายพระพุทธเจ้าได้นะครับ เรียนเชิญครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จท่านมาทีหลังยังทันอยู่นะครับ เชิญครับ ตาละตาละตาละ เรียบร้อยแล้วเลย ครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้ว ครับ